โอ้ยหลานสาว มื้อนี้คุณแม่คุณนายแม่ออกมาบ้านบอสโจลุงโจ บัดนี้มาหาหลานสาวบัดนี้เดี๋ยวสิพาโพดโพบักโมบักแตงสวัสดี เอฟ ซี แล้วเอาเอาโพดโพบัดนี้เอา โพดโพ
ดังๆลูกดัง
บักโม บักแตงจวดจาดฟาดบึมพานะ เอามาเลยเถอะเอามาเลยเถอะ พูดแรงๆพูดแรงๆอืมน่ะเห็นว่านั่นหลานสาวเดี๋ยวเดี๋ยวสิป้อนเขากับปลาทูเดี๋ยวพี่หวานหวานทอดปลาทูให้หน่อยเออให้ย่าป้อนเดี๋ยวย่าป้อน
ให้ย่าป้อนให้
อืมให้หนูกินข้าว มันจะมาหอดพี่น้องฮ้อนฮ้อน สุดยอดเลย ข้าเจ้าเอิญมาหยังเมาเอาหมกเอาหมกเตา
คือหยังแม่
<laughs> บ่แดดมันฮ้อนแต่ว่าเอาหมกเตา
เอ้าหมกเต่านี่มันคือหยัง
เอาหมกเตาข้าเจ้าผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นว่าเอาหมกเตามันฮ้อน
ครับ
อืม มื้อนี้เป็น เอ่อวันสำคัญผู้ใดบ่ทันได้เอาซื้อบัตรซื้อตั๋วไอ้ข้าเจ้าซื้อแล้วหรอบ่
บอก บอกตัวอธิบายหรอครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิอธิบายอีกรอบนึงครับ
คันซื้อตอนนี้ได้บ่นี่
ท่านครับ
ทันอยู่ติ
ป๋าช่วยยังขยายสังกะสีให้อยู่นิดนึง
พี่ พี่น้อง
เดี๋ยว
ฝ้าวๆเด้อหมู่เจ้าฝ้าวๆเด้อผ่อนผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วมื้อแลง วันที่สิบสิงหาคม
เดี๋ยวบอกก็ทำคนละครึ่ง
ผู้ใดทราบบ่ได้เพราะว่าตอนนี้มื้อแลงนี่ฮะเที่ยป๋าช่วยเราสิขยายสังกะสีมุเจ้าบ่ทันเด้มุเจ้าแหย่เขาเด้บอกให้ <laughs> ป๋าช่วยเนี่ยป๋าช่วยยับสังกะสีแท้เลยมื้อแลง เดี๋ยว
วางสั่นเนี่ย
เอาคนหลายเนาะผู้ใดมาก่อนได้นั่งหน้ามาช้าได้นั่งหลังซั่นเด้
เอาไปนั่งหลังอันรถพระน้ำแม่บ่ได้บ่
โอ้ยเนาะ คิดเอาคิดเอา ประมาณ
ครับ
เพราะว่ามื้อแลงนี่สิมีหยังซะไผ่หลายๆอย่าง จักไผสิซะไผ่หยัง
เฟิร์นมาเร็ว กินข้าวกับปลาทู
จักไผสิเออมามามา จักไผสิซะไผ่หยังแน่เนาะ
ว้าปลาทูอร่อย
บัดนี้ว้ายแต่แซ่บแต่ว่าเบิ่งสิป้อนข้าวหลานเด้บัดนี้ ป้อนข้าวหลานโอ้เป็นปลาทูเป็นตาอร่อยแท้ ให้ย่ากินด้วยไหมนี่ให้ย่ากินด้วยไหมนี่ ฮะ เออ
เข้าไปจนยากก็กิน
โอ้เอาข้าวสวยตัวนี้ไม่ใช่ข้าวเหนียวเหรอ
ใช่ใช่
อืม นึกว่าข้าวสวยนึกว่าข้าวเหนียว
อืมอืม
ใช่ล่ะของโปรดนั่งคือหยังปลาทูดิ
นี่ดิ อืมปลาทูพะนะ
กินง่าย
ไปดูปลาทูกับย่าดีกว่า
ปลาทูปลาทูปลาทู
กินง่ายปัญญาอีกล่ะ
อุ้ยน่ากินจัง
อุ้ยแซ่บแซ่บเป็นแต่แซ่บแต่ว่าอืมมาเร็ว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 
ไปเร็วทุกคนเร็ว
อร่อยอร่อย
ไปแล้วค่ะไปดูดิ
มาเร็วเร็ว
ว้า
อร่อยอร่อย
ว
แซ่บแซ่บเดี๋ยวให้ย่ากินด้วยนะย่ากินด้วยเนาะ
ว้า วเร็วเร็ว
ย่ากินด้วย
เร็ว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 อ่ะอ้ำก่อนอ้ำคำหนึ่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเป่ากันเป่ากัน
อู้อ้ำอ้ำ
อ้ำอ้ำน่าอร่อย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 
อ้ำอ้ำโชว์อ้ำโชว์ก่อน
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพาไปโพดโพเลยเร็วอ้ำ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 ปลาทูอร่อยอร่อยอ้าปาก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 
อ้ำก่อน โอ้ยสิได้เย็น
บ่กินข้าวเฮ็ดจังได๋มันจังสิเป็นผู้เป็นคนบัดนี้กินแต่นม มาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวย่ากินด้วยเร็ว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 มาเร็วเร็วเร็ว
เอิ้นกินข้าวปานว่าอีหยังเลยเดี๋ยวนี้
มา มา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 เร็วเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปหาป้าหน่อยเร็วเร็วมาป้าหน่อยป้าหน่อยมาป้อนข้าวมาป้อนข้าวน้องลำเพลินหน่อยเนี่ยมา
ไปเร็วมามาไปมา
เร็ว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 มามามาอ้ำกับย่าเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
เดี๋ยวป้าหน่อยก็มาเดี๋ยวป้าหน่อยจะมาป้อนข้าวนี่นะกินกับย่าก่อนนี่มาเร็ว ชิมก่อนชิมก่อนแซ่บปะเนาะเนาะ
ไปเร็วไปชิมไปเร็วไป
เร็ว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 มาหม่ำปลาทูเร็วเร็ว แซ่บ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 
ไปเร็ว ดู
มาเร็ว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 
ย่าไป โอ้ยไปดูนู่นไปไปเล่นกับย่าไป
มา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 พี่มาพี่ ไป เดี๋ยวจะโคตรโพเลยเร็วเร็วอ้ำข้าวแล้วโคตรโพเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
อ้ำข้าวแล้วโคตรโพเร็วนี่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 เอา
บอส
เข้ามาค่ะ
เอาเอาเอา
บอสถึงป๊อไปบ้านพักมาแถวบันได เห็นข้างบ้านนั้นใช้น้ำบ้านเรา
ไหนอ่ะ
ข้างบ้านใช้เปิดก๊อกตรงที่เจ้าบอกอะซอส
ตรงที่เราบอก
บ้านยายปานสิ
ใช่ค่ะ
ห่วยบ่ได้ดิ
เราก็ว่าอยู่
จะมาร่อยไม่ได้นะ
ขับรถออก
มาลำเพลินลำเพลินมาอ้ำข้าวเร็วๆ
ว่าทำไมน้ำมันอยู่ตรงนั้นมันเรื่องเยอะ
โอ้ยย่ากินก่อนเร็วๆ เร็วๆจะพาไปหาป้าหน่อยมาเร็ว
ไม่เคยล็อก
ใช่เราเคยบอกแล้วเด้ตั้งแต่ตอนเขาอยู่แล้วเด้ว่า
กุญแจเดี๋ยวกุญแจไปล็อกเลย กุญแจล็อกเลย
ต้องไปล็อกเด้
เรามีคนอยู่หันบ่บัดนี้
ก็มีแต่ทีมงานเด็กหน่อยเท่านั้นล่ะ
ไม่เขาใช้แล้วเขาก็ถอดไงแม่เขาไม่มีใครอยู่เขาก็ถอดเนี่ยเพราะหนูวนไปดูตลอด
เออ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้เสียไว้ตลอด
แต่ว่าตอนนี้เด็กมันมาอยู่นี่ไงเขาก็เลยเขาก็เลยเสียไปถึงป้อไปเอาของมา
เอาคือว่าเด็กน้อยเขาหนีไปพุ่นแล้วเขาบ่ไปเบิด
ฮะ
เด็กน้อยซุ่มอยู่หันกับมีมันบอกตอนนี้
นี่แต่มานี่หมดแล้วไงเขาจะมาซ้อมเต้นกัน
บ่หมายถึงว่าเขานอนประจำเนี่ยเขาอยู่หันเลย
ค่ะ
เขาอีถึกบ่
อยู่อันพวกเด็กน้อยเนี่ยพวกแอดพวกอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยไปพักเนาะ
ก็ให้เอสมันดูแลสิ
ดูไม่ทั่ว
เขาจะหลอยใช้ตอนที่พวกเราไม่รู้ตัวไงเหมือนพ่อหนูขับรถไปดูตลอด
บัดนี้สิไปบอกเขา ผู้ใดสิเห็นแบบนี้กัน
ไปล็อกไว้
เอ๊ะเดี๋ยวป้าหน่อยมา
ไอ้อึ่งปอเห็นนี่ไงอึ่งปอบอกจะมาบอกบอสอยู่เนี่ย
ล็อกไว้คือคือ คือถอดอันนั้นสิ
เอากุญแจล็อกไว้เลย
ถอดว่าวบ่ถอดว่าวบ่
ก็ท่อที่หนูบอกซอว่ามันหายไปไง
ใช่เราคุยกันอยู่วันนั้น
เพราะว่าปกติท่อนั้นนะมันจะมีแค่ชั้นเดียวไง
มัน
ก๊อฟ
มันล็อกได้อยู่เนาะ
ไป
ป้อนน้องบ่นี่ป้อนน้องบ่นี่มาลองกินบ่นี่นางสิกินบ่นี่
อ่ะไปอ้ำๆก่อน
นี่
นางไม่กิน
เดี๋ยวพาไปให้อาหารอัมเบ้เร็วๆ
แต่ยากบอสข้าว
พาไป
ไปเร็วๆไปรับจากย่าก่อนเร็วๆ
ไปให้อาหารสัตว์บ่
ให้ก๊อฟก่อนก็ได้นะ
มา
อาหารสัตว์เนาะอาหารสัตว์เนาะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้อาหารปลาให้อาหารปลา
รับก่อน เร็วๆนี่พี่ก็จะพาไปให้อาหารอัมเบ้น้อยๆนู้น
อื
อ้ำก่อน
มอ้ำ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้ำก่อนอัมเบ้ค่อยจะให้เข้าหา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ้ำอ้ำเดี๋ยวไป
อัมเบ้ก็จะอ้ำเหมือนกัน
ไปหาอ้ำเบ้บ่
ไม่มาถึงพร้อมกันเลยบอกกับ
อัมเบ้ก็จะอ้ำเหมือนกันอู้
โอ้ยอร่อยอ้ำอร่อยอ้ำอ้ำ
ไม้กับ
อ้ำ
อ้ำเอาเอาเอายัดปากยัดปากยัดปากยัด
เฮียเฮีย
อ๋อ
โอ้ยฉันกินข้าวแล้วนี่กูกับบัสตูแล้วเว้ย มันก็อ่ำมันก็กินเลย ทุเทียบ่กินผู้ใดป้อน
กินเยอะ กินเยอะรอเอา
อ๋อสิจังไหนกินรอดวิธีใดนั่งจังสิกิน
หนูรอปอนเอา รอ
รอแม่เจ้า
เดี๋ยวนั่งก่อน
สวัสดีครับครูเอ
อ้ำอ้ำก่อน
สวัสดีค่ะ
อ้ำแล้วเราเราค่อยไปให้อาหารอัมเบ้เห็นไหมนะอัม
ครูเอครับบอก
ฮะ
เบ้มันก็กินเห็นไหม
เอฟ ซี หน่อยว่าวันนี้ซื้อทันไหมลูกเอฟ
ทันตอนนี้ก็ทัน
ซี ถามเยอะมาก บอกวิธีการหน่อยครับ
อัมเบ้ก็กินน่ะเห็นไหมลำเพลินก็กินกินแข่งอัมเบ้เร็ว
วิธีการนะคะซื้อบัตรออนไลน์ เลขบัญชี ไปดูหน้าเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพอได้ซื้อเสร็จปุ๊บส่งสลิปไปที่ สาวน้อย
แฟนเพจ
เพชรบ้านเพงเพชรบ้านแพงแฟนเพจเข้าไปตรงกลุ่มไอปุ่มไข่ปลาสามจุดนะคะ
ครับผม ครับผม
กดเข้าไปแล้วก็ส่งเข้าไป
ปั๊บ
ในข้อความ
อืมบอกเขาเจ้าแน่เขาเจ้า
ปั๊บ
ใช่ค่ะแม่
บอก
แล้วก็ส่งสลิปด้วยไหมครับ
แล้วก็ส่งสลิปสิคะต้องส่งสลิปเข้าไปในข้อความเสร็จแล้วแอดมินก็จะไปตรวจสอบเสร็จปุ๊บแอดมินก็จะส่งลิงก์ให้กดลิงก์เข้าไปปุ๊บแล้วกดคำว่าเข้าร่วม
ครับผมนั่นแหละครับ นั่น
ทีนี้ก็นอนรอเลยค่ะตีพุงนอนรอดู
ครับอ่า
อ้ำก่อนเดี๋ยวจะ
เลย
นั่นครับง่ายๆครับ
มาอะไรเห็นไหม
ง่ายๆง่ายๆไม่ยากไม่
ง่ายๆครับโอเคครับขอบคุณครับครู
เนาะ
ยากไม่ยาก
เอ
อ้ำไปหาเป้
เห็นไหม เห็นไหม
อ่าเบอร์โทรถ้าเกิดถ้าเกิดไม่เข้าใจจริงๆว่าทำยังไงเผื่อผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเผื่อแบบ
ใครให้อ้ำก็ได้ไป
บอลูบอยังเฮ็ดบ่เป็นคุณจะบอกเบอร์โทรเลยก็คือศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าก็คือเบอร์กาแฟของเรานี่เองแหละค่ะ
ครับผมครับผม
โทรมาสอบถามได้เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากคุณครู
จากลำเพลินนะ
อ่า
ผู้เขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็น
มีแต่ผู้เฒ่าผู้เฒ่านับบ่เป็นผู้คนที่บ่เป็น
เดี๋ยวพี่ก็จะไปเอาอาหาร ให้อัมเบ้มารอเลยเร็ว
ไปเอาแอมเบ้น้อยมาเชิญกินข้าวเลย
ไปกินปลาทูก่อนเร็ว
กินข้าวกับย่าเดี๋ยวอย่าอย่าไปเอาแอมเบ้มา
มาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
แม่บ่หิวบ่
เปิดมาสิ้นไหม
แม่บ่กินบ่
ไม่เห็นย่าป้อนข้าว
เนี่ยบ่ทันได้อยากถ้ากินมาแต่บ้าน
เอากุ้งอันผัดกุ้งอันเด็ด
มื้อแลงพุ่นล่ะ
นั่นไผออกไผออกแล้วแบบเป็นผู้ไปหามัน
เขาจะว่าไอ้น้องแม่มันสิมาบอกว่ามามาเอาเงินน้ำหมอไป แต่มันเอารถที่ปอไป
อืม
ออกเขาแล้วบ่ทันได้เห็นมายังถาม
แล้วแม่โทรหายัง
มันสิคำหรอแม่โอ้ย
เอามันเราต้องเตรียมไว้ตอนนี้ตอนนี้
ไม่มันไม่ให้เข้าใกล้แล้วเพราะ
ตอนนั้นมันอนบุญวันบุญวันกันเนี่ย
กินข้าวอัมเบ้บอก
มันสิอนกันบ่แม่นหยังดอกบุญวันบุญวันปวดหัววุ่นวายหลายอย่างมันเราต้องเฝ้า เราก็ต้อง
ไม่ไปอืมลองดูเจ้าทำ
ไม่อันนี้มันไม่มีน้ำ
พี่หวาน
ไปซื้อก็ต้องไปซื้อขอนแก่นเหลืออยู่ขวดสมบ่
เนาะ เขาก็ลืมข้าวว่ามันอันนั้นเนาะ
นะกลัวไหม
มันหวานบ่คือเก่าลืมข้าว
ขอนแก่นก็สิสิมีบ่มีแล้วตลาด
ลำเพลินกินข้าวอยู่พี่หวาน
ไปหาเอาโลดอยู่ตลาดได้
เร็วๆพี่พี่หวาน
ป้อนป้อน
ย่าสิกิน
จะเอา
เขาหลานหรือว่าป้อนเขา
ก่อนย่าสิกินก่อนได้อลูก
พี่หวานจะเอานั้นมาดูดเร็ว
ย่าเนี่ย
ป้อนข้าวหลานป้อนข้าวยา
ๆอ้ำก่อน ลำเพลินกินอยู่นะหวาน
อีหลานไม่เก่งเหรอวะ
ว้ายเก่งจังเลย
เก่งอันนี้ไม่มีปลาทูนะตอนนั้นน่ะเอาปลาทูเนาะ
เอาปลาทูไหม
ปลาทูไหม อันนี้ใส่ซอส อร่อยจ้า
หอมเลยเดี๋ยวเร็วพี่หวานมันจะเอานั้นมาดูดนี่
อ่า อีหลานก็เก่งเหรอวะ
เลขสิบเอ็ดตะลีพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ย
จะพาไปไหนจะพาไปไหน
กินไหม
หึ
จะไปไหนบอกย่า
ไปไหนหนูจะไปดูอะไร
ไปดูอะไร
ฮะไปดูอะไรนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เคี้ยวให้หมดเลยค่ะ
พี่หวานกำลังมา
เนี่ย
อย่า
อ๋อ
อย่าคายนะพี่หวานมาเร็วเอาป้าปากเร็วๆพี่หวานมา
เป็นยังที่เป็นลูกว่าอยากกินเขา สันหน้าเห็นดีอ้วนก็ดีเล็กน้อย นี่ปลาทูค่ะ เนาะ อ้ำเร็วอ้ำ
พี่หวานมาแล้ว
เดี๋ยวพาไปหาพี่ ถ้ามันหนูต้องกินข้าวก่อนเดี๋ยวพาไปหาพี่อะไร
จะพาไปหาน้องเลย
แคนดี้ไปหาพี่แคนดี้ไปหา
หวานเอามาดูดเลยนะหวานลำเพลินไม่กินข้าว
น้องอะไร
ทำไมเขาเขากลัวพี่หวานเหรอ
บอลนะมีเครื่องดูดฝุ่นนะไม่ยาน
โอ้
พี่หวานไปเอามาแล้ว
อ้ำเร็วอ้ำ
พี่หวานเดี๋ยวมาแล้ว
อ้ำเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไปเล่นกับพี่แพนพี่แพนดี้ไปเล่นกับพี่แพนดี้กับน้องน้องอะไรนะเขาเรียกน้องอะไรนะ น้องอะไรนะ โอ้โหนั่นแหละ
อ้ามก่อนขนาดน้องยัง
อ้ำข้าวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมากินด้วยเร็ว ให้น้องมากิน
หวานเอาเครื่องมาดูดเลยเพื่อนไม่กินข้าว
เดี๋ยวไปเล่นกับพี่แพนดี้เลย
นั่นบูบูมาแล้ว พี่หวานบูบูมาแล้ว
อ้ำข้าวก่อน
อ้ำข้าวก่อนเร็วๆพี่หวานลำเพลินอ้ำข้าวอยู่เร็วๆเร็ว
ต้องมันต้องซื้อยา ยาที่ว่ากินแล้วอยากกินข้าว
ๆมา
แม่กะเพรา
มามาดู
กะเพราปากน้องแซ่บๆแล้วแก้วนะ
ซื้อยายากินข้าวแซ่บวิตามิน ซื้อยากินข้าวแซ่บวิตามินแม่ อันอันโน่มาให้มันกิน อันนี้ไม่อยากกินเขากินแต่นม
เอาทำไมเอาคลิปคลิปอันคุณแม่ป้อนเขาเจ้าของอ่ะบ่
ป้อนเขาร้านเจ้าของเลยได้กินพี่น้อง
ยาบอกกินข้าวเหรอยา
ยากินมาแล้วค่ะหมูแดง
เอา
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนี้นะคะ คลิปหน้าจะมากันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า โพดโพบักโมบักแตง
จวด
จาด
ฟาดบึ้ม
พา
พันนะเอามารถถอเอามารถถอนะน้องนะ